ครับสวัสดีนะครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมทางช่อง YouTube นะครับของณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับ วันนี้ครับณัฐมีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งคันนะครับเข้ามานะครับวันนี้นะครับเข้ามาใหม่1คันนะครับและรถที่ยังขายได้นะครับไม่น้อยกว่า30รายการแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับเรามีสินค้าให้ท่านเลือกไม่น้อยกว่า100รายการนะครับท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับและก็ลูกค้าธกส.เท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูรถได้มาดูสินค้าได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ วันนี้เดี๋ยวณัฐพาชมสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับโรตารี่นะครับมีตั้งแต่ขนาด 80 เส้นนะครับโรตารี่จิ๋วนะครับไปปั่นในร่องอ้อยนะครับหรือว่าตัวใหญ่สุดก็2เมตร20นะครับเป็นของมือหนึ่งนะครับของฟาร์มเทคมีครบทุกรุ่นเลยนะครับตอนนี้หรือว่าจะเป็นของนาซานะครับเมตร6เมตร8นะครับของสยามสโตล่าก็มีเมตร6เมตร8ครับราคาโรตารี่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 37,000 บาทนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับเมตร60 standard นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 45,000 นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็มาดูได้นะครับชุดตักมือ2แล้วก็มีนะครับ ใส่สำหรับ36 34นะครับ32ได้นะครับคูโบต้าพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นผานยกล่องนะครับผานยกล่องเราอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับราคาเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นของหนึ่งเกษตรโชคชัยนะครับส่วนของค่ายนาซาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับตัวตัดหญ้าเราก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่มือ2นะครับตัวนี้2เมตร5เซนก็สวยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราเรียงยาวๆเลยครับผานพวนนะครับอยู่นู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับสินค้าและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ รถที่เรายังขายได้นะครับแล้วก็เข้ามาใหม่ นะครับเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับสำหรับรถที่เข้าใหม่ณัฐได้รถ3608เข้ามาใหม่1ตัวนะครับ3608ปรับสภาพแล้วนะครับ รถสภาพสวยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ รถจดทะเบียนปี54ครับท้ายสวย นะครับ ตัวนี้เป็น3608ตัว DT นะครับ ปรับสภาพเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือใส่ท่อซิ่งนะครับ หน้าใบดันเต็มนะครับใบดันเต็มรถไม่มีผุนะครับ รถไม่มีผุไม่มีคราบน้ำนะครับสีสันสวยงามครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้นครับตัวนี้ 300,000 กับ 5,000 บาทนะครับสภาพนี้พร้อมส่งพร้อมขายเลยนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาเลยนะครับตัวนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องรีบเข้ามาดูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ36แรงม้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียง เก็บงานเรียบร้อยนะครับสีใหม่รอบคันนะครับ สีใหม่รอบคัน พื้นยางเท้าเหยียบต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับตัวนี้ก็จะแถมท่อซิ่งให้พร้อมนะครับตัวนี้เก็บงานใหม่นะครับ โอ้ใหม่ทั้งหมดเลย ใหม่ชั่วโมงนะครับเปลี่ยนหน้าปัดชั่วโมงใหม่ด้วยนะครับ โอ้แน่นๆครับเสียงดีมาก สุดยอดครับตัวนี้ 300,000 กับ 5,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า L3608 ตัว DT คันนี้นะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ พวกบูชสลักนะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ รถปี54นะครับท่านใดสนใจนะครับมาดูรถได้นะครับ จบไปสำหรับตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นอิซกินะครับ อิซกิ NT 540นะครับ40แรงนะครับของค่ายอิซกิ นะครับตัวทนตัวแรงเลยนะครับตัวนี้40แรงม้า 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับรถเครื่องยนต์3สูบ Direct Injection ครับระบบเป็น8เกียร์ด้านหน้า8เกียร์ถอย นะครับคันนี้ สุดยอดครับมีเทอร์โบด้วยนะครับเทอร์โบจากโรงงานเลยนะครับ รถปี62นะครับรถปี62ใช้งาน800กว่าชั่วโมงครับ800กว่าชั่วโมง ดูชั่วโมงการทำงานนะครับ838ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับไมล์แท้นะครับพวกนี้ 838.1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายผมเกาะเป็นหางพวนใหม่ของค่ายนาซาสีฟ้านะครับเป็นผ่าน5ให้ใบ22นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทครับ 375,000 บาทนะครับตัวนี้ก็แถมท่อซิ่งนะครับรวมปรับสภาพนะครับรวมทำสีนะครับปรับสภาพให้รถแห้งดีนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้นะครับสวยๆเลยสำหรับ Iseki NT 540นะครับรถจดปี62นะครับ ออกธกส.สบายครับ อีกหนึ่งคันนะครับ L4018 นะครับ40แรงม้านะครับตัวนี้ 4 wheel ขับ4นะครับ8เกียร์หน้า8เกียร์ถอยนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี62เช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็ปี62นะครับ พอดีดูหน้าเล่มมาแล้วเมื่อวานยังไม่ได้ดูหน้าเล่มนะครับปี62นะครับสภาพยางสวยนะครับยางก็ราวๆ 90% นะครับ ก็สีคานล่างก็มีคราบน้ำบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีการเก็บนะครับเก็บสีนะครับคานให้ใหม่นะครับเก็บสีคานให้ใหม่พร้อมแถมท่อซิ่งนะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่ด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 435,000 บาทครับ 435,000 บาทนะครับเล่มพร้อมนะครับเล่มพร้อมนะครับสำหรับเจ้า L4018 รถใหม่ๆนะครับรถตัวนี้ใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับ พันกว่าชั่วโมง อ่ะทีนี้ไปดูฝั่งนู้นนะครับเมื่อวานมี39แรงเข้ามาตอนเย็นนะครับแล้วก็ พอดีจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาข้ามไปดู อ่ะมาข้ามมาดูฝั่งนี้นะครับก็คือรถที่ขายได้ทั้งหมดนะครับฝั่งนั้นยังไม่ได้ทอยมาฝั่งนี้นะครับเพราะฝั่งนี้ก็หน้าร้านหน้าทางโชว์ก็เต็มนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ B2140 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 61นะครับรถผู้เฒ่าใส่ครับพี่น้อง นะครับรถคนแก่ใช้นะครับ สภาพเนี่ยผมให้สภาพถึง 95% นะครับรถสวยมาก นะครับ ใช้งาน 550 ชั่วโมงนะครับ 21 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถระบบ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel พวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ ตัวนี้ รถสวย นะครับ สีสันสวยสดมากนะครับ ตัวนี้หางก็แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับ ประวัติการใช้รถคันนี้นะครับ รถ คนแก่ใช้นะครับ ไม่ได้ไถนานะครับ ไปไถในสวนหม่อนนะครับ ในร่องหม่อนนะครับ เพิ่นปลูกหม่อนครับแล้วบัดที่นี่ก็เลย เศร้าครับบ่ไหวแล้วเฒ่าแล้ว เพิ่นก็เลยขายออกนะครับ เพิ่นก็เลยขายออกนะครับ ตัวนี้รอเล่ม 60 วันนะครับ รอเล่ม 60 วันทำการนะครับ นี่ serial number ยังอยู่ครบเลยครับ นี่ นะครับ B2140 นะครับ number ยังอยู่ครบ สวยๆนะครับ สภาพ เป๊ะมาก คันถัดมาครับ ตัวนี้ L2808 ครับ 28 แรงม้านะครับ four wheel ขับ 4 ครับ ระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอย เอ้ย 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ ขอประทานอภัยนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบ DT นะครับ รุ่นเผาหัวสตาร์ทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ตัวนี้นะครับ ยางหลังสวยเต็มนะครับ รถสภาพสวยนะครับ สภาพได้ 80% บวกขึ้นนะครับ สภาพได้ 80% บวก เครื่องเดิมนะครับ คลัตช์เดิม นะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ ยางสวย นะครับ ยางสวย ใช้งานอยู่ที่ 2,636 ชั่วโมงนะครับ พอดีแสงมันจะออกเป็นสีส้มๆนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้แดดออกนะครับ ถ้าวันไหนถ้า ดวงอาทิตย์มันยังไม่ทันขึ้นเนี่ย แสงเวลาที่ถ่ายแล้วมันจะสวยนะครับ มันจะสวยเหมือนสีจริงเลย นะครับ อันนี้สีมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่าน 5 นะครับ ท้ายสวยครับ ท้ายสวยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้ L2808 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 180,000 บาทครับ 180,000 บาทนะครับ ปรับลดราคาลงแล้วนะครับ 5,000 นะครับ เหลือราคา 180,000 บาทนะครับ 2 คันนี้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับตช 1856 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อม อีกหนึ่งคันครับ ตัวประหยัดตัวถูกที่สุดนะครับ ในร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ 145,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าคูโบต้า L2605 นะครับ ได้ด้านหน้าผานพวนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังไอ้ด้านหน้านะครับ พาชมด้านหลังก่อน ท้ายสวยนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ทางท้ายเนี่ย ตัวนี้2เพลา four wheel นะครับพวงมาลัย power ปั่น PTO ได้นะครับ ไปทำไร่ไถสวนตัดหญ้าเนี่ยสบายครับ ตัวนี้ราคา 145,000 บาทเองนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับไม่เห็นแล้วครับมันเลือนๆนะครับ รถคันนี้สภาพดีนะครับเครื่องดีนะครับกล้าการันตีเลยนะครับ 80% บวกขึ้นนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับสภาพยางโดยรวมก็ถือว่าสวยครับ 80% ขึ้นเหมือนกันนะครับแผ่นหลังคาก็ ทนแน่นอนครับแผ่นหลังคาตัวนี้เป็นอลูซิ่งครับ หน้าใบดันดินเต็มนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถคันนี้2เพลาโฟวินนะครับ L2605 มาอีกหนึ่งคันนะครับ ยันมา39แรงครับตัวนี้ EF 39 3T นะครับตัวนี้เราจดทะเบียนปี59นะครับ ตัวนี้รวมปรับสภาพเก็บสีเก็บงานนะครับก็จะอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับ ได้อุปกรณ์นะครับด้านหน้าผานพวนนะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่ด้วยนะครับ ก่อนด้านหน้าผานพวนนะครับเมื่อลูกค้าท่านใดอยากดูคลิปนะครับไปดูคลิปรีวิวการทำงานได้นะครับเมื่อวานนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามนะครับคือจังสีบ่ผาดดอกมั่งนี่สำหรับ39แรงนะครับรถสวยนะครับรถสวยยางดีนะครับ ยางหลังยัง 85% นะครับ ท้ายนะครับ เป็นผาน6นะครับตัวนี้เป็นผาน6จะได้เปลี่ยนใบผานให้ด้วยนะครับคันนี้ ชุดท้ายสวยนะครับท้ายสวย ท้ายสวย นะครับ รอเล่มนะครับรอเล่ม60วันทำการนะครับสำหรับเจ้ายันมานะครับ ปึ๊บ มาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับรถเรามีหลายรายการหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ เพื่อรองรับนะครับลูกค้านะครับมีรุ่นนี้บอมีรุ่นนี้บอนะครับมานะครับก็มีเกือบครบเกือบทุกรุ่นนะครับยันรุ่น M เลย M70 นะครับส่วน M95 M85 นะครับไม่ได้เอาเข้านะครับ ตอนนี้ก็ 47SP ก็มีครับเอาออกไปที่อู่อยู่นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ L3608 ตัว DT นะครับ ตัวนี้เป็นแบบคันโค้งนะครับรถสภาพสวยนะครับยางเต็มนะครับยางเนี่ยให้ 90% นะครับหน้าหลัง สภาพเครื่องยนต์ก็ไม่หลวมไม่ไอนะครับเครื่องแน่นๆเลยนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี54มีเล่มพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมแล้วนะครับคันนี้ 270,000 บาทนะครับสภาพนี้เลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ 270,000 บาท พร้อมส่งแล้วนะครับสภาพนี้นะครับนอกจากว่าเราอยากทำสีก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้ได้หาง5นะครับตาช้าง นะครับตค2549ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวย อีกหนึ่งคันนะครับ คูโบต้า L4508 DI นะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคา 245,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ด้านหน้าผานพวน 245,000 บาทนะครับ เฟืองท้ายมีหอนนะครับคันนี้ เฟืองท้ายมีหอนเครื่องดีนะครับ 2,788 ชั่วโมงครับ คือชั่วโมงการทำงานนะครับ ตัวนี้นั้นมีการตรวจเช็คจุดรั่วซึมเก็บสภาพให้แล้วนะครับ ก็คือเก็บจุดรั่วซึมเปลี่ยนลูกหมากให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีเฟืองท้ายหอนนะครับ 245,000 บาทครับสำหรับ 4508 DI อีก 2 คัน 49 แรงนะครับ เดี๋ยวนัดรอเก็บงานปรับสภาพก่อนเนาะ2คันนี้นะครับ ราคา 270,000 นะครับ ตามสภาพนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ M7040 นะครับ 70 แรงม้า 4 วินขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ หน้าใบเต็มนะครับ ยางสวย ยางสวย นะครับ เบาะนั่งไม่มีขาดนะครับ ยางก็โอเคครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้าผาน7ครับผาน7กอเกษตรลำนาลายนะครับ ท้ายสวยนะครับ ท้ายสวย ตัวนี้อยู่ที่ 360,000 บาทครับ 360,000 บาท สำหรับเจ้า M7040 นะครับ รถใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ถัดมาครับ L3608 นะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ตัวนี้เปิดราคานะครับ ยางใหม่ด้านหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาท ด้านหน้าผาน6นะครับ ผาน6สวยนะครับ ตัวนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ มือกันตกให้ด้วย ดูด้านหน้าครับ <coughs> ยางหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าให้ครบนะครับ รถปี 54 ครับคันนี้นะครับ สภาพพร้อมขายพร้อมส่งแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ยันมา 49 แรงม้านะครับ ราคา 320,000 บาทนะครับ เล่มพร้อมนะครับ จดทะเบียนปี 56 ใช้งาน 2,600 ชั่วโมงนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมส่งพร้อมขายเลยนะครับ โฟวินขับเคลื่อน 4 ล้อครับ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง นะครับ 49 แรงม้านะครับ ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องเน้นย้ำว่าปรับสภาพแล้วเรียบร้อย นะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ จบไปสำหรับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับ ยังมีรถที่ขายได้อีก นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ เราเปิดทำการปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถนะครับ ก็เชิญแวะเวียนกันเข้ามาทดสอบระบบได้นะครับ เรามีสถานที่ นะครับ ให้ทดสอบกันนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ มาชมกันได้นะครับ สินค้านะครับ เรามีให้ท่านเลือกนะครับ รถไถเนี่ยมีมากกว่า30 คันแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ส่วนรถเกี่ยวก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ก็เริ่มทยอยเข้าแล้วครับ รถเกี่ยว นะครับ ส่วนรถที่อยู่อู่นะครับ รถเกี่ยวนะครับ มี70นะครับ ของลูกค้าที่ อำเภอชัยวานหรือกู่แก้วเนี่ยมาจองไว้นะครับ แล้วก็มี 4708 SP นะครับ อยู่ที่อู่นะครับ เมื่อวานรีวิว ไปแล้วตอนเช้านะครับเอาออกไปอู่ไปเก็บงานนะครับ แล้วก็จะมี 39 แรงอีกคันหนึ่งนะครับ ออกไปอู่ไปเก็บงานเหมือนกัน นะครับ ข้ามไปฝั่งนู้น อันนี้ก็เป็นรถที่เตรียมจัดส่งนะครับ วันนี้ไม่มีคิวส่งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้หยุด1วันนะครับสำหรับคิวส่งนะครับพรุ่งนี้ก็ เตรียมไป วันนี้น่าจะออกเดินทางก็จะเป็นอำเภอพร้าวนะครับ เชียงใหม่นะครับ ถ้าไม่เย็นนี้ก็ออกพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับ 28 นะครับ 34 พรุ่งนี้นะครับ2หนองหงส์บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ KRT นะครับอำเภอสำโรงทาบนะครับ สุรินทร์นะครับ ตัวนี้นัดส่งวันที่ 9 นะครับอิสกิ NT 554 นะครับทำเรื่องธกสไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น 3608 นะครับ ของลูกค้าที่ อำเภอนากลางนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับตำบลนาด่านนะครับ นี่รอ ถอดหัวแล้วครับ ล้างนะครับ วันนี้ก็จะเข้าทำสีให้นะครับ ก็ ทำสีแล้วก็ปรับสภาพกันครับ ตีบูทเกียร์หน้าต่างๆนะครับ ใส่หน้ากากใส่ท่อซิ่งให้นะครับ ตัวนี้นะครับ รถบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ด้านหลังรถอยู่เพียบเลยครับ มีรถเพียบเลยนะครับ45ก็มีนะครับ4508 ราคา 250,000 นะครับ มีของ ราคา 250,000 นะครับ4508 อันนี้36ครับของลูกค้าที่คำตะกร้านะครับ เหลือใส่ฝานะครับ อันนี้ก็3608เหมือนกันครับ อันนี้ของลูกค้าที่ อำเภอโนนสังนะครับหนองบัวลำพูนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ประมาณช่วงอาทิตย์หน้าวันอังคารวันพุธก็ส่งได้แล้วครับ2คันนี้นะครับ3408เรนูนครนะครับ จัดส่งวันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ เรนูนครนครพนมนะครับ จัดส่งพรุ่งนี้ อันนั้นเป็น30แรงม้านะครับขอนแก่น บ้านแฮดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเข้าทำสีครับ4708นะครับรอเข้าทำสีก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ36ยังเหลือนะครับตัวนี้ขายได้นะครับ เอา36คันนี้ขึ้นไปจอดพุ่นเด้อ3608นะครับคันนี้อยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ3408นะครับเมื่อวาน FC จากอำเภอสว่างแดนดินนะครับเข้ามาจองแล้วครับคันนี้นะครับสภาพสวยๆเลย อันนี้3408ของ FC บ้านดุงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ฟิตเครื่องใหม่นะครับเหลือใส่สปริงซิ่งครับอย่างเดียว นะครับเหลือใส่สปริงซิ่ง นะครับรถเราเก็บงานให้สวยๆแบบนี้นะครับ กับทีมงานคุณภาพครับ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอันนี้จะเป็น 4708 SP นะครับยังว่างอยู่นะครับยังไม่มีเวลาทำครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับ ปรับสภาพเก็บงานเสร็จเปลี่ยนยางใหม่4เส้น 440,000 บาทนะครับ ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับวันนี้เป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับท่านใดที่สนใจก็มาดูรถได้นะครับร้านของเราเปิดปกตินะครับที่091ครับ861 1191นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามเช่นเคยครับขอบคุณครับ